สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาตกแต่งต้นคริสต์มาสกันนะคะ เสาร์อาทิตย์นี้นะคะจะเป็นเทศกาลคริสต์มาสนะคะ เราต้องมีการประดับตกแต่งต้นคริสต์มาสของเรานะคะ ให้สวยงามนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูต้นคริสต์มาสของเรานะ คะ
Oder hier sehe ich keinen Schalter.
นี่นะคะต้น คริสต์มาสของเรา
Da ist nichts, das ist ein Trafo, ist das.
ที่เราไปซื้อมาอาทิตย์ที่แล้วนะคะ กับพี่ทอมนะคะ ตอนนี้พี่ทอมกับ พ่อปู่กำลัง
Haben wir das eigentlich voriges Jahr gehabt?
จะจัดเอาไฟนะคะ ใส่เข้าไปก่อนนะคะ
Definitiv schäbig.
โดยมี
Schäbig findest du die?
กำลังใจอยู่
Ja, weil die gelb ist.
ข้างหลังก็คือแม่ย่านะคะ ต้นคริสต์มาสนะคะก็จะมีหลายขนาดนะคะ แล้วแต่เราจะเลือกซื้อนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะเอามาวางไว้ที่ห้องรับแขก ค่ะ
Ja, mach die mal da ran.
ถ้าบ้านไหนมีห้องรับแขกใหญ่ๆกว้างๆนะคะ ก็จะซื้อต้นที่มันใหญ่ๆนะคะ ส่วนบ้านไหนที่
Oder wenn dann auf den, dass man die noch umschalten konnte.
ห้องรับแขก เล็กนะคะก็จะซื้อต้นเล็กๆนะคะ ตามขนาดของห้องนะคะ อันนี้ขนาดนี้นะคะ ก็ ขนาดประมาณ
Die haben hier was dran.
ต้นขนาดกลางนะคะ
Ja.
Na.
ไม่ใหญ่มากนะคะ
Hör mir auf. Das steht da nämlich drauf.
So, hier.
นี่คืออุปกรณ์ประดับตกแต่งต้นคริสต์มาสของเรานะคะ
Hier.
ก็จะมีหลายอย่างนะคะ มีหลายแบบน่ารักมากเลย นี่นะคะ ก็จะมีลูกนี้สีแดงๆนี่นะคะ
Anders.
Rot auf dem Tisch.
Warum?
น่ารักมากเลย
Tat ist verdammt teuer, 33 Euro für so ein Ich denke.
สวมมงเป็นขั้นตอนสุดท้าย ผู้มอบมงโดยพี่ทอม
Mach das Licht aus jetzt. Ist ja zu.
Lieben das, was du tust. Du hast jetzt gerade ein neues Weihnachtsalbum rausgebracht.
เทรน
Till Christmas.
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้นคริสต์มาสของเราใช้เวลาตกแต่งไม่นานนะคะ มีอะไรก็ใส่เข้าไปนะคะ เป็นปีแรกที่ตกแต่งต้นคริสต์มาสนะคะ
Elton gemeinsam im Team.
ทำไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่
Ist das jetzt fertig oder muss da noch Lametta dran, Mutter?
สวยงามตามท้องเรื่อง
Nein.
Wussten Sie eigentlich, dass
ตาม ฝีมือที่มีอยู่นะคะ
Komponist Giacomo Puccini
Was meinst du denn die morgen? Haben die ein bisschen, merkst du, rechte Seite habe ich schon gesenkt.
ดูด้านนี้บ้าง
Ludwig Güttler besonders freut, das ist ein Mundwasser aus Dresden. Ich darf jetzt die Marke nicht nennen, weil die gibt es heute noch. Jetzt wollen wir mal zum Publikumsverteilung
สวยงามค่ะทุกคน
Hinter Ludwig Güttler und Bernhard sitzen heute 55
ฮัลโหล
Hallo.
<laughs> ฮัลโหล Mom
Im Publikum, der Rest kommt über das virtuelle
Dad ฮัลโหล
Konzept dazu. Und hinter Till
Hans, hello.
sind es 44.
Hello.
Hello. <laughs>
Damit sind alle Fakten gesagt und wir gucken jetzt auf die heutigen 12 Kategorien.
ฮัลโหล
Sawadee Krap.
Die 12 Kategorien
สวยงามมากเลยค่ะ
Das Fragezeichen, Verbraucher, Sport.
เดี๋ยวจะให้ดูตอนปิดไฟนะคะ Licht ausmachen นี่เนี่ยเอา
Unbedingt mal ausprobieren.
Okay, Boss.
สวยงามอร่ามตามากค่ะ